สวัสดีค่ะ
ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
วันนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณลานย่าโมนะคะ
หกสิบแปด นะช่วงสิ้นเดือนนะ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านได้เดินทาง มาจากจังหวัดนครราชสีมานะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อย่างดินแดนแห่งเมืองสินค้าผ้าไหมดี มีโคราชปราสาท ดินอย่างเดียวที่เป็นจังหวัด ประจำจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้น
วันนี้เราก็มาดู ที่เขากำลัง จะเตรียม
ต่อ
งานวันลอยกระทงนะคะ
จุดใหม่ เป็นใหญ่เป็นกำไรชีวิต
ตรงนี้ก็จะมีกระทงนะคะ เขาเตรียมงานวันลอยกระทงนะคะ ตรงนั้นก็เป็นบริเวณ อ่าร้านขายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นประตูชุมพลนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณลำตัดนะคะ สำหรับลำแก้บนนะคะ
ปล่อยปลาเลี้ยงปลานะคะ
หน้านี้ก็จะมีบันไดนะคะ จับเตรียมสำหรับ อ่าวันลอยกระทงนะคะ มีทั้งสองข้างทางนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นคลังใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องปั้นดินเผานะคะ นี่นะคะ บันไดสำหรับ ลงไปลอยกระทงนะคะ กำลังเดินกลับบ้านนะคะ เราก็จะถ่ายบรรยากาศ รอบด้านให้ดูนะคะ มีศิลปะด้วยนะคะ อันนี้จะอยู่รอบเมืองโคราชเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นศาลากลางนะคะ ตอนนี้ก็ มีงานโอท็อปนะคะ เขากางเต็นท์แบบว่าติดแอร์นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกานะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อากาศดีไหมคะวันนี้
อากาศดีครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้วครับ
ฝนเริ่มมาอีกแล้วเราต้องรีบไปไหน
ครับผม ต้องรีบไปกลับบ้านแล้วครับ
<laughs> วันนี้พามาเดินเล่นนะคะ
นั่นนะลุงยังเก็บขวดอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็จะรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่า ฝนตกนะคะ
นั่นนะครับมืดเลยครับลองถ่ายดูได้นะครับ
โอ้โหมืดเลย โอ้มืดตึ๊บเลย
มืดเลยครับ
อ่า วันนี้ก็สวัสดีนะคะ